治療は楽しいからな。そういえば旦那。旦那。おい旦那。旦那さ、大丈夫だ旦那。旦那、任務か？いいよ、行くか。安心しとけ。
治療が必要な人は。
あ？疲れてんの？新しい調合薬を試してみるか？
旦那。
え、待ってくれよ。ワイフネート、今出てったか。いや、今がチャンスじゃねえか。新薬の臨床試験と行こうじゃねえか。この薬、悪い奴を更生させる効果がありそうだぜ。使ってみれば、この薬の凄さがわかるぜ。医学は開けたら二度と閉じらんねえ。呪いの箱みたいなものなのさ。命に寄せなしさ。お前は例外みたいだな。
ช่องของพี่ก๊อฟนะครับได้รับการสนับสนุนจาก PowerPay Powerful Payment นะครับบริการรับเติมเงินเกมมือถือถูกกว่าปกตินะครับเติมง่ายรวดเร็วแล้วก็บริการมานานถึงปีที่สี่แล้วนะครับอยู่กันมายาวนานนะชื่อเสียงดีมากนะครับรับเติมเกมหลากหลายมากนะโดยเฉพาะเกมที่อยู่ในช่องพี่นะครับเติมทุกเกมนะครับวิธีการใช้บริการนะครับน้องต้องแอดไปช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับไม่ Facebook ก็ ไลน์ แล้วก็ติดต่อพนักงานเข้าไปนะครับใช้บริการ PowerPay ก็เป็นการสนับสนุนพี่ก๊อฟไปในตัวเหมือนกันนะครับขอบคุณครับ
え、疲れてんの？新しい調合薬を試してみるか？ただでいいって。
สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับวันนี้จะเป็นคลิปรีวิวของ Aak คุงนะครับหรือว่า Aak ก็ได้นะครับหรือจะเรียกว่า Aak เนี่ยก็หยวนๆกันได้นะครับไม่ผิดหรอกนะฮะที่มาของชื่อนะครับวันนี้ขอกล่าวนิดนึงก่อนนะแต่ว่ายังไม่ใช่ประวัตินะครับเป็นคลิปประวัติเนี่ยเรื่องของชื่อเนี่ยอาจจะข้ามไปอย่างแรกนะครับอัคคุงเนี่ยเป็นเผ่าฟีไลน์นะครับเป็นเผ่าพวกตระกูลเดียวกับแมวนะครับแล้วก็มันมีอาร์ต อี สอง เนี่ยด้านหลังมันจะมีสิงโตญี่ปุ่นอยู่นะครับแล้วก็ดูจากชื่อแล้วเนี่ยใช่แน่นอนนี่คือสิงโตศาลเจ้าของญี่ปุ่นนะครับที่ญี่ปุ่นเรียกว่าโคมะอินุนะครับหน้าที่ของมันก็คือปกป้องเทพเจ้านะครับมักจะพบได้ที่ทางเข้าและทางออกของศาลเจ้านะหรือวัดญี่ปุ่นก็จะมีเหมือนกันนะและจะพบเห็นได้เป็นคู่นะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยและโดยเฉพาะของญี่ปุ่นเนี่ยตัวฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับให้สังเกตที่ปากตัวฝั่งขวาเนี่ยมักจะปิดปากนะครับแล้วก็ตัวฝั่งซ้ายมักจะเปิดปากตัวฝั่งขวาเนี่ยเรียกว่าอุนเกียวนะครับแล้วก็ตัวที่เปิดปากที่อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยเรียกอะเกียวนะครับอักคุงของเรานี่เองนะครับส่วนตัวฝั่งขวาเนี่ยน่าจะเป็นฮังนะครับแต่ว่ายังไม่แน่ใจนะตอนนี้ยังไม่ได้สืบลงไปลึกพอนะครับแต่อักคุงเนี่ยก็คือตัวอักเกียวนั่นเองอันนี้ฟันธงนะครับเรื่องของปากสิงโตศาลเจ้าเนี่ยที่เปิดปากและปิดปากเนี่ยเป็นเฉพาะของญี่ปุ่นนะครับแบบจีนกับแบบเกาหลีใต้เนี่ยก็จะแตกต่างออกไปนะเป็นไปตามความเชื่อนะครับเขาเชื่อว่านี่มันเป็นมุมมองเชิงศาสนาพุทธของญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดแล้วนะที่เขาเรียกว่าโคมะอินุเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสิงโตบวกกับสุนัขนะครับแต่ว่าหน้าศาลเจ้าเนี่ยนอกจากสิงโตสุนัขแล้วเนี่ยยังมีกระต่ายบ้างนะครับจิ้งจอกก็มีเสือก็มีงูก็มีนะครับอาจจะมีสัตว์อื่นๆอีกด้วยนะฮะและน้องๆไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับว่าเราเปิดหาเหนียนเนี่ยแต่ทำไมออกมาเป็นหางออกมาเป็น Aak เยอะเหลือเกินเพราะว่าสองตัวนี้คือปกป้องเทพเจ้านั่นเองนะครับ <laughs> ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม <laughs> นะแต่ไม่ต้องเสียใจไปนะสำหรับคนที่ได้ Aak มานะครับวันนี้เรามาหาวิธีเล่นกันนะครับ เริ่มแรกนะครับขอเทียบ status ก่อนนะ Aak เนี่ยคล้ายๆกับพวก sniper นะครับแต่ว่า status มันจะแปลกไปนิดนึงแต่ถ้าถามว่าใกล้เคียงใกล้เคียงกับใครนะก็ใกล้เคียงกับ Exia ครับ แต่ Aak เนี่ยจะ Attack เยอะกว่า เอช พี เยอะกว่านะครับแต่ว่าที่แพ้ก็คือ Attack Speed นะครับใช้เวลายิงอ่ะ หนึ่งจุดสาม วินาทีแต่ Exia เนี่ยหนึ่งวินาทีนะเรื่องการโจมตีพื้นฐานก็โอเคนะครับแต่ว่าความพิเศษของ Aak ก็คือมันจะมีความสามารถพิเศษรอบด้านเลยนะสามารถมอบ stun นะครับมอบ slow ให้กับศัตรูได้ด้วยนะครับ heal ตัวเองได้ด้วยสามารถ buff ให้กับเพื่อนได้นะครับแต่ว่าไอ้ skill นั้นนะบางทียิงเพื่อนตายก็ได้นะค่อนข้างเสี่ยงนะครับ และนี่เป็นรูป status แล้วก็ skill ของ Aak ที่พี่ทำนะฮะอันนี้ใช้เวลาหลายวันเหมือนกันกว่าจะได้รูปนี้มานะครับตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจนะว่าทั้งหมดนี้ถูกต้องหรือยังนะครับแต่ถ้าผิดตรงไหนเนี่ยน้องๆช่วยเสริมในคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับทำไมมันถึงยากใช่ไหมฮะเพราะว่าข้อมูลในเกมเนี่ยดูเหมือนจะเขียนเทคไม่ตรงนะครับแล้วก็ข้อมูลในวิกิเนี่ยพี่ก็ไม่มั่นใจว่าในเกมถูกหรือว่าในวิกิถูกนะฮะพี่ก็เลยไปปั้น Aak ของพี่เนี่ยให้ขึ้น Elite สองเพื่อทดสอบเองนะครับจะได้รู้ไปเลยนะว่าอันไหนเป็นยังไงบ้างคือลองในเกมเลยนะ อีกเรื่องก็กลัววันนี้จะยาวนะครับก็เรื่องที่เป็นพื้นๆเนี่ยก็จะข้ามไปอย่าง status เนี่ยก็เห็นตามนั้นแหละก็ไม่ได้แตกต่างจากพวก sniper ทั่วไปเท่าไหร่นะฮะ แต่อย่าลืมนะครับ Aak เป็น Specialist นะแต่ความเป็น Specialist เนี่ยบางทีมันก็พิเศษกว่านะครับเพราะว่าบางด่านที่ห้ามลงพวก sniper เนี่ย Specialist แบบนี้ลงได้นะครับก็เป็น Aak ตัวเดียวนี่แหละที่ทำแบบนั้นได้นะฮะตัวอื่น Specialist มันจะเป็นสายอื่นไปเลยนะครับ มาดู skill อัตลักษณ์นะครับ Aak เนี่ยจะลด เอช พี ตัวเอง สามเปอร์เซ็นต์ ทุกๆวินาทีนะครับจาก Max เอช พี นะสามสิบสี่ วินาทีถ้าไม่ได้รับ heal เลยนะครับ Aak จะตายนะฮะข้อดีของ skill นี้จริงๆมีนะครับสามารถเรียก heal จาก medic ได้อยู่ตลอดเวลาไงเพราะว่าเลือดจะลดเรื่อยๆนะครับอย่างบางตัวเนี่ยถ้า heal ไปแล้วมันมีแถม buff แบบ auto อ่ะก็เรียก heal ได้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าอยากจะใช้ Aak แบบจริงๆจังๆนะก็ควรพก heal ไปด้วยนะครับหรือเอาแองเจลิน่าไปก็ได้มันจะมี skill talent ที่สามารถ heal เพื่อนได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นะครับก็ลดเวลาการตายของ Aak ได้ระดับหนึ่ง ทีนี้มาดูสกิล Talent นะครับ สกิลแรกตอน Elite ศูนย์นะครับ เมื่อโจมตีเนี่ยจะสุ่มผล สี่ อย่างนะ มี heal ตัวเองนะครับ มีโจมตีแรงขึ้น slow เป้าหมาย stun เป้าหมายนะครับ ก็สุ่ม หนึ่ง ใน สี่ นั่นแหละ ที่ Elite สอง นะครับ จะ heal ตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์โจมตีแรงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์คล้ายๆกับ Critical นะครับ แล้วก็ slow เป้าหมาย หนึ่งจุดสี่ วินาที แล้วก็ stun เป้าหมาย หนึ่ง วินาทีนะครับ ไม่ว่าส่งผลอันไหนนะครับ หนึ่ง ใน สี่ เนี่ยดีหมด โดยเฉพาะเรื่องของ heal ตัวเอง แล้วก็เรื่องของ stun เป้าหมายเนี่ย ยิ่งถ้าเพิ่ม Attack Speed ให้ Aak เนี่ยโอ้โหมันนะครับ แล้วก็ดีไม่ดีนะ เป็นตัวละครที่สามารถฟื้นเลือดตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องไปไหนเลยนะครับ โดยไม่ต้องมี heal ก็ได้นะ ถ้าศัตรูเยอะพอแล้วก็ Attack Speed ถึงนะครับ สกิล Talent ที่สองนะครับ Aak จะรับผล heal เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ทั้งจากตนเองและจากคนอื่นนะครับ อันนี้พี่ทดลองมาแล้ว ลองดูภาพจะเห็นว่าตัวอื่นน่ะได้ heal ประมาณ สองร้อยสามสิบ นะครับ แต่ Aak เนี่ยได้ประมาณ สองร้อยแปดสิบ นะครับ คือถ้าอยากจะใช้ Aak เป็นจริงเป็นจังนะ แนะนำให้ขึ้น Elite สอง นะครับ มาถึงสกิลในฐานนะครับ สกิลแรกได้มาตอน Elite ศูนย์นะครับ ใน Control Center เนี่ย ถ้าเอา Aak ไปโยนไว้เนี่ย ทุกคนใน Control Center จะเหนื่อยมากขึ้น หนึ่งจุดห้า ต่อชั่วโมงนะครับ รวมถึงตัว Aak เองด้วย จุดนี้มันสอนให้เรารู้ว่านะครับ เวลามีคนอื่นมาปั่นในทีมเนี่ย ไอคนที่ปั่นมันก็เหนื่อยเองด้วยเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ข้อดีของสกิลนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ พี่ขอแยกเป็น สอง ข้อนะ ข้อแรกเนี่ยอิงตามในเกมนะครับ อีกอันหนึ่งอิงตามวิกินะ ในเกมนะครับ เทคบอกว่า จะหาเบาะแสเร็วขึ้นนะครับ แต่พี่ไปทดลองแล้วเนี่ย มันก็หาเท่าเดิมอ่ะ มันไม่ได้เร็วขึ้นนะครับ เทคตามวิกิบอกว่าจะมีโอกาสได้เบาะแสตามสังกัดสูงขึ้นนะครับ การทดลองของพี่เนี่ยเอาวิกตอเรียกับเออร์ซัสนะครับใส่ลงไป และคืนนั้นน่ะเช้ามามันได้เป็นวิกตอเรียนะครับ การทดลองมันต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะ ดังนั้นพี่จะใส่ไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะ ผลจะเป็นยังไงบ้างในวันที่ สี่ วันที่ ห้า นะครับ เดี๋ยวจะใส่เพิ่มลงไป ส่วนน้องๆที่ต้องการช่วยเสริมสกิลนี้นะฮะว่าผลจริงๆของมันเป็นยังไงเนี่ยเสริมได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ สกิลในฐานอันที่สองนะครับ ได้มาตอน Elite สอง ถ้าไว้ในห้อง training นะครับ จะช่วยฝึกสอนตัว heal เนี่ยเร็วขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เป็น Specialist จะไปสอนตัว heal นะฮะ มาถึงสกิลการต่อสู้นะครับ สกิลแรก Rapid Fire นะครับ ใช้ เอช พี สามสิบ เอช พี ขึ้นตามระยะเวลานะครับ เป็นสกิลแบบกดใช้อยู่นาน ยี่สิบหกถึงสามสิบ วินาทีนะครับ ตรงๆเลยเพิ่มความเร็วโจมตีบวก เจ็ดสิบ ที่เลเวล เจ็ด นะครับ แล้วก็บวก หนึ่งร้อย ที่ Master สาม จากที่ทดลองมาแล้วเนี่ย สกิลนี้ดีมากนะครับ เพราะว่าถ้าอยากจะเพิ่ม Attack Speed มันมีทางเลือก สอง ทางคือสกิลนี้กับสกิลสุดท้าย สกิลสุดท้ายเนี่ยมันเสี่ยงนะครับ แล้วก็ใช้ยาก สกิลนี้เนี่ยถ้าไม่ได้คิดว่าจะไป buff ใครเลยเนี่ย เอามายิงตรงๆเนี่ยดีนะครับ ดีไม่ดีพี่จะขึ้น Master สามด้วยนะสกิลนี้นะครับ ก็ถ้ายิ่งยิงเร็วเนี่ยผลของสกิล Talent ก็ติดได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำ damage ได้มากขึ้น ใช้ เอช พี ก็ไม่มากนะครับ ตัวละครตัวนี้จะกลายเป็น sniper ที่เก่งตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเอาสกิลแรกไป แต่ถ้าจะเอาแบบ buff ให้เพื่อนด้วยเนี่ย สกิลที่สามมันก็คงจะดีกว่านะครับ มาถึงสกิลที่สองนะครับ Type Gamma Stim Pack นะครับ ใช้ เอส พี สามสิบสี่ถึงสามสิบ เอส พี ขึ้นตามระยะเวลานะครับ เป็นสกิลแบบกดใช้นะครับ อยู่นาน สามสิบ วินาที เมื่อกดใช้นะครับ อัคจะโจมตีเพื่อนด้วย damage ห้าร้อยสิบห้า ครั้งนะครับ ตนเองและเพื่อนเนี่ยที่โดนยิงจะเพิ่มพลังป้องกันและ Max เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ Level เจ็ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ Master สาม นะครับ เดี๋ยวพี่จะพูดละเอียดไปพร้อมกับสกิลที่สามนะครับ สกิลนี้มันก็ตรงๆแหละ ก็คือยิงพวกที่อึดๆเนี่ยทำให้มันอึดขึ้นไปอีกนะครับ โดยทำการยิงเข้าไปก่อน แต่ว่าเรื่อง damage ถ้ายิงกับพวกสาย defender หรือพวกสายการ์ดที่ defense เยอะๆเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะ ประโยชน์ของมันจริงๆเนี่ยก็คงจะเป็นการยกระดับให้สาย defender เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะครับ แต่ไอ้ buff ที่ตัวเองได้มาเนี่ยมันคงไม่สำคัญเท่าไหร่มั้ง เพราะว่า Aak มันเป็นพวกสาย damage ได้ เอช พี กับ defense ไปก็คงอึดขึ้นเท่านั้นนะฮะ จริงๆ สกิลนี้ก็มองข้ามไม่ได้นะ สักวันหนึ่งเนี่ยถ้าต้องการ defense ที่แข็งจริงๆเนี่ยจนแบบหาตัวเลือกแทบไม่ได้แล้วเนี่ย อันนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายนะครับ มาถึงสกิลสุดท้ายนี่เป็นไฮไลท์ของ Aak จริงๆนะครับ ชื่อว่า Stim Pack รสทุเรียนนะครับ สกิลนี้นะครับใช้ เอส พี สี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า เอส พี นะครับขึ้นตามระยะเวลานะครับ สตาร์ทมาได้ เอส พี ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ เอส พี เป็นสกิลแบบกดใช้อยู่นาน ยี่สิบ วินาทีนะครับ เมื่อกดใช้นะครับ อัคจะโจมตีเพื่อนนะครับ โดยจะโจมตีไปที่ด้านหน้าก่อน น้องเห็นหมายเลขที่พี่ใส่ไว้ด้านข้างไหมครับ มันจะโจมตีหมายเลข หนึ่ง สอง สาม และเมื่อด้านหน้าไม่มีนะครับ ทีนี้ก็จะยิงคนที่อยู่ใกล้ที่สุดก่อนละ แต่ว่าลำดับขวามาก่อนนะครับ ถ้าจะใช้สกิลที่สองกับสกิลที่สามเป็นจริงเป็นจังเนี่ย ควรจะรู้เรื่องลำดับด้วยนะครับ เพราะว่าการใช้ Aak เนี่ยมันยากที่ตำแหน่งที่จะต้องยิงเพื่อนนี่แหละนะครับ และ Aak ก็ต้องยืนในตำแหน่งที่ทำ damage ได้ดีด้วย ดังนั้นมันต้องสอดคล้องกันทั้งคู่นะครับ และเรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องของการยิงเพื่อน ห้าร้อยสิบห้า ครั้งเนี่ย คือ ห้าร้อย นี่มันสามารถหักด้วย defense ได้นะครับ ดังนั้นตัวที่ defense สูงๆเนี่ยก็ถือว่าได้เปรียบ สามารถยิงได้ buff จาก Aak ได้แบบสบายๆ แต่ตัวที่ defense น้อยๆ อย่างพวกสาย sniper ทั่วไปหรือสาย caster เนี่ย defense ประมาณร้อยหน่อยๆเนี่ยโดน Aak ยิงเข้าไปนี่ตายทุกตัวนะครับ เดี๋ยวจะพูดอีกทีแบบละเอียดนะครับ นี่ก็พูดถึงผลของสกิลนี้ก่อนนะ เมื่อยิงไปแล้วเนี่ยเพื่อนจะตายหรือไม่ตายก็แล้วแต่นะครับ ตนเองเนี่ยได้ buff ก่อนแล้วนะ และไอ้เพื่อนที่ยังไม่ตายนะครับก็จะได้ buff ด้วย เพิ่มพลังโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เลเวลเจ็ดนะครับ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ Master สาม เพิ่มความเร็วโจมตี สามสิบ หน่วยที่เลเวลเจ็ด ห้าสิบ หน่วยที่ Master สาม ความพิเศษของสกิลนี้พี่ว่าอยู่ที่ Attack Speed นะครับ เพราะว่าเพิ่ม Attack เนี่ยมันมีตัวอื่นที่ทำได้ดีกว่า อย่างเช่น Wall f a r i n ทำได้นะครับ แต่ตัวที่เพิ่ม Attack Speed ได้เยอะๆแบบนี้ถึง ห้าสิบ หน่วยที่ Master สาม เนี่ย พี่ว่าน่าจะเยอะที่สุดแล้วมั้ง หมายถึง buff ให้เพื่อนนะครับ ไม่ใช่ buff ที่ตัวเองนะ ตัวที่เหมือนเกิดมาคู่กับ buff นี้เลยนะ ก็คือ Silver Ash เงี้ย โดนยิงเข้าไปยังไงก็ไม่ตายนะ แต่ว่าคือถ้ามี defense มากขึ้นก็จะทำให้ save มากขึ้นนะครับ ยิ่งในจังหวะที่จะใช้ Silver Slash นะ ก็จะทำให้โจมตีได้มากขึ้นนะครับ ได้เร็วขึ้น ตัวที่สองนี่ก็น่าเล่นนะครับ ก็คือลุงเฮลนะครับ ยิงลุงเข้าไปเนี่ย ถ้าลุงยังไม่ตายนะครับ ลุงก็จะ Attack Speed เพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วก็กดใช้ถ้าไม่ตายก็ได้ Attack Speed เพิ่มเข้าไปอีกนะฮะ มันกันเลยทีเดียว อีกแก๊งหนึ่งนะครับ ถ้าเอาไปยิงเนี่ยก็จะมันมากขึ้นก็คือพวกสายเลื่อยนะ โดยเฉพาะ Blaze นะครับโบรคาก็ได้ Spectre ก็ได้นะฮะ รวมถึงสาย Defender ที่เป็นสาย damage อย่างโฮชิกุมะเนี่ยก็ได้นะครับว a ลแคนก็ได้ เหนียนก็ได้ เหนียนนี่คือได้ สอง ทางเลย มา buff defense ให้กับตัวที่จะให้อักยิงก็ได้นะครับ เหมือนเกิดคู่กันเลยอ่ะ ก็คืออักกับเหนียนเนี่ยมาคู่กันเลย และตัวที่พี่แนะนำอีกตัวหนึ่งถือว่าเป็น combo ที่น่าเล่นมากนะครับ ก็คือ Rich Calm กับอักนะครับ ถ้าเอา skill ที่ สอง กับ skill ที่ สาม ยิง Rich Calm เนี่ย เอส พี เด้งด้วยนะครับ ก็จะได้มาฟรีๆเนี่ย สิบห้า เอส พี นะ ไม่ใช่แค่ศัตรูโจมตีอย่างเดียวนะ เพื่อนโจมตีด้วยกัน เอส พี เด้งด้วยนะ คือถ้าคิดอะไรไม่ออกอ่ะ แบบสิ้นคิดสุดๆแล้วอ่ะ ก็เอา Rich Calm กับ Aak พกกันไปเลยนะฮะ เป็นแพ็คไปเลยด้วยกันนะทำ combo ใครอยากได้ เอส พี ก็เอา Rich Calm ไปยิงข้างๆ เอา Aak ไปยิง Rich Calm ก็จะได้ เอส พี มานะครับ เอาแบบง่ายๆเลยอย่างนี้
怒った？
怒ってないよ。
怒った。
怒ってないよ。怒。
ทีนี้มาถึงท่ายากแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นท่ายากเนี่ยตามนี้เลย พวก defense ไม่ถึงแต่อยากจะได้ buff นะครับ ทางเลือกที่หนึ่งนะครับเอาไปกับ Shining นะครับ Shining จะมีเพิ่ม defense อยู่ สอง ส่วน ส่วนแรกคือ Skill Talent นะครับ ทุกคนที่อยู่ในระยะ heal ของ Shining จะได้ defense เพิ่มนะครับ ตามระดับเลยสูงสุดได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ Elite สอง Potential หก นะครับ และอีกทางหนึ่งก็คือ skill ที่ สาม นะครับ เมื่อกด buff เนี่ยเพื่อนที่อยู่ในระยะเนี่ยที่เลเวลเจ็ดได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับพลังป้องกันนะและ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ Master สาม นะครับ ตัวนี้จะเล่นเป็นแพ็คคู่ก็ได้นะครับ ก็คือพกติดไปกับอัคตลอดเลยก็ได้ เพราะว่าอัคยังไงก็ต้องการ heal อยู่แล้วนะครับ ตัวที่สองนะครับก็คือตัว Limited แบบเหนียนนะครับ ก็คือใน skill ที่สามเนี่ยถ้ากดใช้เนี่ยในระยะของ skill เนี่ยเพื่อนจะเพิ่มพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เลเวลเจ็ดนะครับ แล้วก็บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ Master สาม นะครับ ทางเลือกสุดท้ายนะครับก็คือไบซันนะครับ มี สอง skill skill แรกเป็น skill Talent นะครับ ถ้าตนเองอยู่หน้าใครเนี่ยและข้างหลังเนี่ยเป็น vanguard หรือเป็นการ์ดเนี่ยตัวที่อยู่ด้านหลังจะได้พลังป้องกันเพิ่มนะครับ ยี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบ นะครับ ตามระดับของไบซันนะครับ จริงๆ เจ็ดสิบ ก็น่าจะได้อะเพราะว่า potential เก็บเก็บง่ายใช่ไหมตัวนี้ น่าจะมี potential เต็มกันทุกคน เอาไปช่วย vanguard กับการ์ดได้นะครับ แล้วก็ skill ที่ สอง ของไบซันเนี่ย เพื่อนที่อยู่บนล่างซ้ายขวาเนี่ยจะเพิ่มพลังป้องกัน ยี่สิบห้า นะครับ ที่เลเวลเจ็ด สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ Master สาม นะครับ ทั้ง สาม ตัวละครที่กล่าวมาเป็นสายที่ boost defense ได้นะครับ และทำให้อัคเนี่ยยิงอ่ะและมีโอกาสรอดสูงนะครับ แล้วก็มีคนทำกราฟออกมารูปหนึ่งนะครับ ก็จัดตัวละครมีสาย sniper caster นะครับ supporter guard ที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมเนี่ยเอามาเรียงเรียงเรียงนะครับ แล้วก็ใส่ buff ของ สาม ตัวละครนี้เข้าไปนะครับ ก็มี buff ของ Shining มี buff ของเหนียน มี buff ของไบซันนะครับ ตัวไหนใส่แล้วจะรอดเนี่ยก็คือจะมีเป็นตัวเลขสีดำๆนะครับ ตัวเลขสีเป็นศูนย์แดงๆ คือตายนะครับ ใครอยากได้ลิงก์นะครับ พี่ใส่ไว้ที่ description นะฮะ ถ้าดูตรงนี้นี่ตาลายแน่นอน ส่วนรูปนี้เป็นที่พี่ทำเองนะครับ ก็เป็นสรุปคร่าวๆแหละว่า Defense เท่าไหร่ ควรจะมี เอช พี เท่าไหร่นะครับ อย่างถ้ามี Defense สองร้อย เนี่ย จะโดนเข้าไป สามร้อยคูณสิบห้า ฮิตนะครับ ต้องมี เอช พี สี่พันห้าร้อย ถึงจะรอดนะครับเท่าที่พี่สังเกตดูตัวละครในเกมนะ เอช พี ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สองพัน นะครับ ดังนั้น Defense ประมาณสัก สามร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย ถ้าโดนเข้าไป หนึ่งร้อยสามสิบคูณสิบห้า ก็จะต้องมี เอช พี มากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ถึงจะรอด ส่วนบรรทัดสุดท้ายนะครับ ก็เป็นการคำนวณคร่าวๆนะ บอกว่าถ้าต้องการ Defense สามร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย ควรมี Defense ตั้งต้นเท่าไหร่ และได้ buff Defense มาเท่าไหร่ มันถึงจะถึงนะครับ ก็อย่าง สองร้อยห้าสิบ เนี่ย ถ้าได้ buff มาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะกลายเป็น สามร้อยเจ็ดสิบ บวก อะไรประมาณนี้ แล้วต่อไปนะครับ ก็เป็นภาพรวม status ของตัวละครแต่ละสายนะครับ อันนี้เป็นสายการ์ดนะ อย่าง Silver Ad เนี่ย อันนี้คือเหมาะที่สุดเลยนะ ก็อาจจะมี Aspasia ก็ดูเหมาะนะครับ Base ก็เหมาะ โบคาก็เหมาะ แลบแลนก็ได้นะ Defense กับ เอช พี ดูจะสอดคล้องกันอยู่นะครับ ลุงเฮล เฉิน สเปกเตอร์นะครับ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับ status ที่เราเห็นมาตั้งแต่กราฟเมื่อกี้แล้วนะ ก็คือ status max หมดนะครับ เลเวลเต็มนะฮะ ส่วนนี้เป็นของ caster นะครับ จะสังเกตว่า defense ของ caster เนี่ยน้อยมาก มันควรจะได้ buff จาก Shining กับของเหนียนนะครับ มันถึงจะรอดนะ เพราะว่าทั้ง defense น้อยและ เอช พี ก็น้อยนะครับ อย่างน้องแกะเอลฟี่ถ้าได้รับ buff นี้ไปนะพี่ว่ามันแน่นอน <laughs> ภูเขาไฟระเบิดรัวๆ แล้วต่อไปเป็นของ sniper นะครับ ก็มีบางตัวที่ เอช พี เยอะแล้วก็ Defense ตั้งต้นสวยนะครับ อย่างชวาร์ตอย่าง Executor เนี่ย ถ้าได้ buff ไปนิดหน่อยเนี่ยก็รอดแล้วนะครับ อย่าง Exia เนี่ยต้องช่วยเยอะเหมือนกัน เพราะว่า Defense น้อยนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ เอช พี น้อยนะครับ แล้วลูกต่อไปนี้เป็นพวกสายแปลกนะครับ อย่างแมนติคอร์กับอีธานเนี่ย เอช พี อาจจะไม่มากนะครับ แต่ Defense เยอะนะ เออ buff ไปนิดหน่อยได้แล้วนะครับ แล้วก็เป็นพวกสายลงเร็วอย่างเงี้ย ถ้าหาคนมาให้อาร์คยิงไม่ได้นะครับ ก็เอาสายลงเร็วไปรับ damage ก็ได้นะครับแล้วค่อยลื้อออกนะครับ อย่างหุ่นเนี่ยสองตัวเนี่ยก็ได้ เอาไปให้อัคยิงนะครับ แต่พวกนี้ลงไปนี่ไม่ต้องหวังรอดนะฮะ บางทีก็ตายไปเลย อย่างหุ่นเนี่ยกระจุยนะฮะ แล้วก็รูปนี้เป็นของพวกสาย Vanguard นะครับ ส่วนใหญ่จะได้เพราะว่า Vanguard ปกติแล้ว defense จะเยอะนะครับ เอช พี ประมาณหนึ่ง แต่สำหรับสาย Vanguard เนี่ยได้ buff ของอาร์คไปก็คงจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะ แต่ว่าตัวอาร์คเองคือเพิ่มนะครับ อาร์คได้ buff แต่ Vanguard เนี่ยเอา buff ไปได้ใช้ประโยชน์ไหมไม่มั่นใจนะครับ ส่วนนี้ของ Defender นะ ก็ได้หมดอะทุกตัวนะครับ เพราะว่า Defense เกิน ห้าร้อย หมดทุกตัวเลยนะครับ ถ้าเป็น buff โจมตีนะ ตัวที่ดูจะคุ้มหน่อยก็คงเป็นโฮชิกุมะนะครับ กับวอลแคนนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก buff defense เนี่ยทุกตัวเนี่ยได้คุ้มหมดนะครับ และนี่เป็นพวก supporter นะครับ พอมาดูปุ๊บพี่ตกใจเลย โซล่า defense เยอะมากนะครับเนี่ย แต่ว่า เอช พี ไม่มากเท่าไหร่นะ แต่พี่ไม่มั่นใจว่าโซล่าจะเอา buff ไปทำอะไรนะครับ แล้วตัวอื่นก็ไม่น่ารอด สายนี้มันจะ เอช พี น้อย defense น้อยนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ ขอพูดถึงเรื่อง buff ของเกมนี้ก่อนแล้วกัน ไอการจะทำ buff ตึกเนี่ย ลักษณะมันการคำนวณมันคือยังไงนะ อย่างแรกก็คือมันต้องมีค่า status ตั้งต้นก่อนนะครับ อย่างเช่นพี่มี Attack หนึ่งร้อย อย่างเงี้ย พี่ได้ buff จาก Aak มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เอา หนึ่งร้อย ไปคูณกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ได้มา ห้าสิบ ใช่ไหม ก็บวกเข้าไปกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าสมมุติว่าได้ buff จากบอลฟารินมาอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี่ก็เอา Attack ตั้งต้นเนี่ยคูณด้วยกับอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้มาอีก เก้าสิบ นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก เก้าสิบ นะครับ ก็จะบวกเป็นลักษณะนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ทวีคูณนะฮะ ไม่ใช่คูณเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ต้องเอาตัวตั้งต้นมาคำนวณแล้วบวกเข้าไป ตัวตั้งต้นมาคำนวณแล้วบวกเข้าไปนะครับ คือการใช้คู่ระหว่างอัคกับวอลฟารินก็ถือว่าเป็นอะไรที่สวยงามเหมือนกันนะ เพราะว่าอัคต้องการ healer หนึ่งตัว ดังนั้นวอลฟารินไปกับอัคก็ได้ หรือ Shining ไปกับอัคก็ได้ อะไรอย่างนี้คือเลือกเป็นคู่ไปนะครับและจริงๆจะให้สวยงามที่สุดก็คือวอลฟารินกับอาร์คนี่แหละนะครับ เพราะว่าจะได้ buff แบบโอ้โหสูงไปเลยนะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องคู่กันด้วย เดี๋ยวสักวันหนึ่งจะทำเนื้อเรื่องของอาร์คมาให้นะครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันแปลกดีอะท่าทางจะสนุกนะครับ เอาไว้รอติดตามแล้วกันว่าในเรื่องของอาร์คจะมาเมื่อไหร่นะครับ ตัวนี้ไปดูมาแล้วนะ ท่าทางจะทำนานครับ เพราะว่าเป็นคนพูดมากนะ เนื้อเรื่องก็ยาวนะครับ แล้วก็มีพี่น้องอีกสองคนก็คือฮังกับไวฟุนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพยายามทำมาให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับ พี่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับสำหรับคนที่พยายามเปิดหาเหนียนเนี่ยแล้วไม่ได้แต่ได้อัคแทนเนี่ยพี่ก็เลยทำคลิปนี้ออกมานะว่าอัคก็ไม่ได้เป็นตัวที่กระจอก พี่ว่ามันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะ advance ถ้าใช้ดีๆนี่ขั้นเทพเลยนะครับ ไล่มาซะยาวก็พอเท่านี้แล้วกันวันนี้นะครับ ขอให้น้องๆสนุกกับเกม Arknights นะครับ แล้วก็เจอกับพี่ก๊อฟคลิปหน้า วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
あんたがドクターだよな。事務所がロドスに用があるって言うんで来たのさ。会えて嬉しいぜ。んじゃみんな、俺の処方は軽くないぜ。旦那、あーって呼んでくれよ。あーのあだ。そう、後ろをちょっと伸ばして一応確認しとくけど、医療事故って聞いてピリピリする方か。俺がいるからには死にたくても死ねねえから。心配いらないって。戦場は俺に合わねえけど、治療は楽しいからな。そういえば旦那。旦那、おい旦那。旦那さ、大丈夫だ旦那。旦那、任務か？いいよ、行くか。安心しとけ。
治療が必要な人。
あ？疲れてんの？新しい調合薬を試してみるか？
旦那。
え、待ってくれよ。ワイフネート、今出てったか？いや、今がチャンスじゃねえか。新薬の臨床試験と行こうじゃねえか。この薬、悪い奴を更生させる効果がありそうだぜ。使ってみれば、この薬の凄さがわかるぜ。
え
医学は開けたら二度と閉じらん呪いの箱みたいなものなのさ。命に寄せなしさ。お前は例外みたいだな。旦那さ、あんただって俺と同じ気ままに生きたい人種だろ。
ね。これは
分かってるよ。くだらねえ話はほっといてさ、楽しいことはいくらでもできるぜ。もしかして新しい実験サンプルは見つけてくれたか？ないよな。ああ、
うん。
正直あんたロドスはいいじゃねえか。